إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا وقال الله تعالى كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفى พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่อ Allah มาเถิดมาสู่การยำเกรงต่อพระองค์ด้วยการน้อมนำในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ และออกห่างจากทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อยากที่จะเท้าความ ในคุตบะห์ก่อนที่ผมนั้นได้หยิบยก คุณค่าหรือความประเสริฐของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป้าหมายเพื่อที่จะให้เรานั้นมีความมั่นคง กับแนวทาง ที่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ที่ได้รับการถ่ายทอดความรู้จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะตอกย้ำ ถึงความยุติธรรมของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ และความประเสริฐของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ตลอดจน เหล่าบรรดาซอฮาบะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงคัดสรรพวกเขามาเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างในประชาชาตินี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมความเข้าใจของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ถือเป็นความเข้าใจที่เรานั้นจะต้องชู เหนือกว่าบุคคลอื่น วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหนึ่งในหะดีษและหลักฐานที่อยู่ในอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงตอกย้ำ ถึงความสำคัญหรือความประเสริฐของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ว่าพวกเขาจะไม่มีทางที่จะอัปยศในวันกิยามะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุตตะฮรีมองค์การที่แปดอัลลอฮฺกล่าวว่า ยะมะลายุกซิลลาฮุนนบียะวัลลซีนะอามานูมะอะห์นูรุฮุมยัสอาบัยนะอัยดีฮิมวะบิอัยมานิฮิม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าในวันนั้นหมายถึงวันกิยามะห์อัลลอฮฺจะไม่ทำให้นบี และบรรดาผู้ที่อยู่ร่วมกับท่านนบีนั้นอัปยศเป็นอันขาด แสงสว่างของพวกเขาในวันนั้นด้วยกับแสงสว่างแห่งอีหม่าน มันจะทอแสงสว่าง รอบข้างของมันระหว่างข้างหน้าของพวกเขา และด้านขวาของพวกเขายะกูลูนะร็อบบะนาอัตมิมลานานูรนา วักฟิรลานาอินนะกะอาลากุลลิชัยอินกอดีร และบรรดาเหล่าบรรดาซอฮาบะห์บรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พวกเขายังกล่าวว่าโอ้ผู้อภิบาลของเรา โปรดทำให้แสงสว่างของเรามันเต็มเปี่ยม และโปรดทำให้ ความผิดต่างๆของเรานั้นได้รับการอภัยโทษแท้จริงอัลลอฮ์ผู้ทรงอำนาจเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง โองการนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านได้ฉายให้เห็นได้ชัดว่าเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ถ้าหากว่าพวกเขาปฏิเสธศรัทธาทั้งหมดหลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เสียชีวิต อัลลอฮ์จะไม่พูดในโองการนี้เพื่อที่จะตอบแทนเหล่าบรรดาซอฮาบะห์แต่ทำไมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกเพื่อที่จะตอกย้ำว่าเหล่าบรรดาซอฮาบะห์นั้นหลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิต พวกเขายังคงมั่นในอีหม่านยังคงศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพวกเขาก็จะได้รับดังที่อัลลอฮ์ได้กล่าวใน ซูเราะตุตตะฮรีม โองการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงคุณลักษณะ ของเหล่าบรรดาผู้ศรัทธา อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าวะละมูอันนะฟีกุมรอซูลัลลอฮ์จงทราบไว้เถิดว่าแท้จริงพวกท่านนั้น มีคนพิเศษคนหนึ่งนั่นก็คือรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึง บรรดาซอฮาบะห์ ได้ใช้ชีวิตร่วมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือเป็นความประเสริฐอย่างยิ่ง ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านความประเสริฐนี้ถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเพราะเนื่องจากว่าอะไร เพราะเหล่าบรรดาซอฮาบะห์อยู่กับท่านนบีได้รับความรู้จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเขาไม่มีทางที่จะเฉยเฉยอย่างแน่นอน เรายุตีอุกุม ฟีกะซีรินมินันอัมริละอานิตตุมวะลากินนัลลอฮะฮับบะอิลัยกุม อันอีมานวะซัยยะนะฮูฟีกุลูบิกุมวะกัรฮะอิลัยกุมุลกุฟรวัลฟุซูกวัลอิสยาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอีกว่าหากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงลำพัง ได้เชื่อฟังในสิ่งที่พวกท่านทั้งหลายได้หันเห แน่นอนซะเหลือเกินเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ก็จะลำบากในอนาคต แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฮับบะบะอิลัยกุมุลอีมาน อัลลอฮฺทรงทำให้พวกท่านทั้งหลายนั้นมีความรัก มีหลักศรัทธาที่ยึดมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะซัยยะนะละฮูฟีกุลูบิฮิม และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทำให้การศรัทธาถือเป็นเครื่องประดับในหัวใจของพวกท่าน และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะกัรรฮะอิลัยกุมุลกุฟรวัลฟุซูกวัลอิสยาน และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทำให้หัวใจของพวกท่านนั้นเกลียดชัง กับการปฏิเสธศรัทธาและการฝ่าฝืน และการกระทำความผิดต่างๆอุลาอิกะฮุมุรรอชิดูนบุคคลเหล่านี้แหละคือบุคคลที่อยู่บนทางนำที่ถูกต้อง ฟัศลัมมินัลลอฮิวะนิอ์มะฮ์วัลลอฮุอาลีมุนฮะกีมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่านี่คือความกรุณา นี่คือความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้เหล่าบรรดาซอฮาบะห์บรรดาผู้ที่ศรัทธา ได้รักใคร่สิ่งที่เป็นความดีงามได้เกียรติชังความชั่วต่างๆอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ดีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปรีชาญาณรู้ทุกสิ่งทุกอย่างว่าอะไรควรและอะไรไม่ควรดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านโองการนี้ถือเป็นโองการที่อยู่ในซูเราะตุลฮุจุรอต โองการที่เจ็ดและก็โองการที่แปดเป็นการตอกย้ำถึงอะไรบรรดาผู้ที่อยู่ใกล้เคียงบรรดาผู้ที่อยู่ร่วมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเขาเหล่านั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีอีหม่านที่มีความสมบูรณ์ดังนั้นถ้าหากว่าเราจะเจริญรอยตามแบบอย่างของพวกเขาเนี่ย ถือเป็นแนวทางถือเป็นความเข้าใจในหลักการศาสนาที่ดีที่สุดในสามร้อยปีแรกมีคำพูดหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะ นำเรียนให้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านได้รู้ถึงคุณลักษณะคำพูดของท่านอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้สาธยายคุณลักษณะของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ บรรดาผู้ที่ติดตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรายงานจากท่านอิบนุอุมัรและรายงานจากท่านฮัสซันอัลบัศรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุม พวกเขาเหล่านั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่ามันกานะมุสตันนันฟันยัสตันบิมันกอดมาตใครก็ตามที่ต้องการที่จะเจริญรอยตามแบบอย่างของบุคคลหนึ่งบุคคลใด ให้เขาเจริญรอยตามแบบอย่างของคนที่ล่วงลับไปแล้ว ใครล่ะคือคนที่ล่วงลับนั่นก็คือเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บรรดาซอฮาบะห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบอกเหตุผลว่าฟาอินนันฮัยยะลาตุอมันอะลัยฮินฟิตนะห์เพราะเนื่องจากว่าความโกลาหล เราไม่อาจที่จะการันตีกับคนที่มีชีวิตอยู่ได้ หมายถึงว่าคนที่มีชีวิตเนี่ยอาจจะหันเหออกจากหลักการศาสนาของอัลลอฮ์เป็นไปได้แต่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยืนยัน พวกเขาเหล่านั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีความเข้าใจในเรื่องของหลักการศาสนาใครที่ทำลายความเข้าใจหลักการศาสนาเท่ากับว่าเขานั้นได้ทำลายศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเหล่าบรรดาซอฮาบะห์คือผู้ที่อะไรเข้าใจหลักการศาสนาที่ดีที่สุด ท่านอิบนุมัสอูดท่านได้กล่าวอีกว่า อุลาอิกะอัศฮาบุมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานูวัลลอฮิอัฟฎอลุฮาซิฮิลอุมมะห์ กลุ่มชนเหล่านี้ที่เสียชีวิตที่ล่วงลับหมายถึงเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านก็สาบานว่าขอสาบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีใคร ที่จะประเสริฐที่สุด กว่าเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีในประชาชาตินี้เพราะเนื่องจากว่าพวกเขาอับัรรุฮากุลูบันหัวใจของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ถือเป็นหัวใจที่บริสุทธิ์ที่สุด ที่มุ่งสู่การกระทำความดีมากที่สุดวะมะกูฮุมวะมะกูฮาอินมันและหัวใจของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์มีความลึกซึ้งในเรื่องของความรู้มากที่สุดวะอักัลลุฮาตะกัลลุฟัน และแนวทางของพวกเขาเป็นแนวทางที่พอดิบพอดี ไม่ตึงจนเกินไปและก็ไม่หลวมจนเกินไปกอมุนอิคตารอฮุมุลลอฮุลิซุฮบะตินบียิฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหล่าบรรดาซอฮาบะห์คือใครคือเหล่าบรรดาสาวกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้คัดสรรพวกเขา ให้มาอยู่ร่วมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะอิกามะติดีนิฮิและเพื่อที่จะให้เหล่าบรรดาซอฮาบะห์เป็นผู้ที่ค้ำจุนหลักการศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะริฟูละฮุมฟัฎละฮุมพวกท่านทั้งหลายจงรู้ถึงคุณค่าของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ความประเสริฐของพวกเขาวัตตะบิอูฮุมฟีอาซาริฮิมและพวกท่านทั้งหลายจงเจริญรอยตามแบบอย่างของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ร่องรอยของพวกเขาวะตะมัสสกูบิมัสตะตะตุมมินอัคลากิฮิมวะดีนิฮิมฟะอินนะฮุมกานูอะลัลฮุดัมมุสตะกีม และหลังจากนั้นท่านอิบนุมัสอูด ได้สั่งเสียอีกว่าพวกท่านทั้งหลายจงยึด เท่าที่มีความสามารถในการอะไรในการเจริญรอยตามแบบอย่างมารยาทต่างๆของพวกเขา หลักความเชื่อของพวกเขาศาสนาของพวกเขาเพราะเนื่องจากว่าเหล่าบรรดาซอฮาบะห์นั้นอยู่บนแนวทางที่เที่ยงตรงนี่คือตัวอย่างหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่อยากที่จะเน้นย้ำให้เรานั้น ได้รักเหล่าบรรดาซอฮาบะห์การที่เรารักเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เสมือนว่าเรานั้นรักต่อหลักการศาสนาของอัลลอฮ์ เพราะในยุคนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน สื่อโซเชียลต่างๆมากมายสื่อต่างๆมากมายที่พยายามที่จะคะแนะกะแหนแนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เพื่อที่จะตัดทอนหรือลดทอนเกียรติของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ทุกรูปแบบเพื่อที่จะทำลายรากฐานของหลักการศาสนาดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนี่คือ วัคซีนหนึ่งที่อยากที่จะให้เรานั้นมั่นคงต่อหลักการศาสนาถ้าหากว่าเราหลุด จากแนวทางความเข้าใจของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เนี่ย ไม่มีใครสามารถที่จะรับประกันถึงความชั่วต่างๆที่จะเกิดขึ้นบนหน้าพื้นแผ่นดินด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนี่คือตัวอย่างหนึ่งอยากที่จะให้เรานั้นมีความมั่นคงต่อหลักการศาสนาด้วยกับการอะไร ยึดแนวทางของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ความเข้าใจของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เพราะเนื่องจากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงความประเสริฐของพวกเขากุนตุมค็อยรออุมมะตินอุคริญัตลินนาสตะมุรูนะบิลมะอรูฟวะตันเฮานะอานิลมุนกัรพวกท่านทั้งหลายคือประชาชาติที่ดีเลิศที่สุด ที่ออกมาเพื่อเป็นประโยชน์แก่มนุษย์ พวกเขามีคุณลักษณะยังไงสั่งใช้ความดีและห้ามปรามความชั่วและพวกเขาเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโองการนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอัลลอฮ์พูดในยุคของบรรดาบรรดาซอฮาบะห์และอัลลอฮ์พูดกับใครถ้าหากว่าไม่ใช่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฟะอะนีวะอียากุมมินัลอายาติวะซิกริลฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวะสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม